สวัสดีครับทุกท่าน มิตร ชัยบัญชา-เพชรา เชาวราษฎร์มาอีกแล้วครับ จากหนัง 16 มม. เรื่องลอยกระทง ผลงานการกำกับของครูเนรมิตนะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2012 ที่โรงหนังคาเท่นะครับ ชื่อเรื่องลอยกระทงอาจจะดูธรรมดาอาจจะดูเฉยๆนะครับ แต่จริงๆเป็นหนังครบรสนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เราเพิ่งได้ฟิล์มมาจากผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับ ให้ยืมฟิล์มมานะครับ เป็น 4 ม้วนสั้นๆนะครับฉายแล้วได้ความยาวประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ฟิล์มบางส่วนเสียหายนะครับ ก็เลยต้องตัดต่อตัดเล็มนะครับ ผมลองตัดเล็มดูแล้วก็จะเหลือประมาณแค่ชั่วโมง10ชั่วโมง 20 นาทีเศษๆนะครับ แต่ถ้าเราไปนำไปรวมกับก๊อปปี้ซึ่งเป็นวิดีโอซึ่งเป็นฟิล์มอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเคยมีอยู่นะครับ แล้วก็ ก๊อปปี้นั้นเกือบชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ถ้านำมาต่อรวมกันก็จะเป็นหนังที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เพียงแต่ว่าที่ได้แล้วก็ชะงักอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่า หนังเรื่องนี้ไม่มีบทพากย์นะครับ แล้วก็เรื่องย่อนั้นผมเพิ่งได้มานะครับ แต่ว่า เป็นย่อจากนิตยสารสมัยก่อน ไม่ใช่ย่อจากบทภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นเรื่องย่อที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่อ่านดูแล้วก็พอจะจับใจความได้นะครับ ว่าตัวละครเป็นใครอย่างไร แล้วก็จะไปทางทิศทางไหนนะครับ เพียงแต่ว่า ก่อนที่จะลงมือทำนั้นความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังซึ่งใน YouTube ก็มีคนเอาไปลงนะครับ เป็นวิดีโอซึ่งไม่ค่อยชัดนะครับ เราจะชัดกว่าเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่พากย์เสียงนะครับ ก็เลยไม่เอามาฉายให้ดูนะครับ แต่วันนี้ ใช้เปิดตัวไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเรามีเวลาว่างๆจากหนังมิตรเรื่องอื่นนะครับ เราก็จะช่วยกัน ทำบทพากย์แล้วก็พากย์เสียงหนังเรื่องลอยกระทงนะครับพึ่ง ถ้าดูจากฟิล์มนะครับก็จะเป็นภาพที่สดใสกว่า ที่ท่านเคยเห็นใน ม้วนวิดีโอทั่วไปนะครับ นี่เป็นฉากซึ่งจะมีการวางระเบิดรถไฟนะครับ เห็นไหมครับผมบอกว่านี่คุณบูวิบุญนันท์นะครับ ชื่อลอยกระทงนั้นเป็นชื่อธรรมดานะครับ แต่ว่าจริงๆหนังสมัยนั้นเขาสร้างกันครบรสนะครับ แล้วก็จะมีฉากที่เกี่ยวข้องกับลอยกระทงก็คือ ในการลอยกระทงครั้งที่2นั้นจะมีการเอาระเบิดไปใส่ไว้ในกระทงนะครับ เพื่อที่จะฆ่าพระเอกด้วยนะครับ ก็ กระทงแรกที่ลอยนั้นก็คือกระทงลอยที่ทำให้พระเอกนางเอกพบกันนะครับ กระทงที่2นั้นคือกระทงที่จะฆ่าพระเอกนะครับ แต่ว่าก็คลาดแคล้วนะครับพระเอกไม่ตายง่ายๆหรอกครับ นี่มิตร ชัยบัญชาลอต๊อกนะครับลอต๊อกนี่จะเล่น2บทนะครับ อีกบทหนึ่งก็จะเล่นเป็นหมอผีของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ เข้าใจผิดตอนนี้นะครับ ก็ถูกจับมาขังนะครับ มิตร ชัยบัญชาก็จะ เมื่อออกจากคุกได้นะครับ มีคนเรียกว่าอะไรมาช่วยออกไปนะครับ ก็จะกลายเป็นคนที่จะไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่ต้องปราบผู้ก่อการร้ายในเรื่องนี้นะครับ หนังเรื่องลอยกระทงตอนที่ผมนั่งตัดต่อนั้นผมคิดว่า น่าฉายนะครับ แต่ตอน ตอนที่ตัดต่อไปก็เริ่มคิดแล้วครับว่า ทำอย่างไรจะทำให้คนหันมาดูหนัง 16 มม.ซึ่งตั้งชื่อธรรมดาธรรมดาแบบนี้ได้นะครับ ประเทศของเรานะครับยังบอกว่าตั้งไปเลยลอยกระทงปืนโหด เพราะว่าจะได้รู้ว่าเป็นหนังออกแนวบู๊นะครับเห็นไหมครับจับ พันเรียกว่าไม้กางเขนนะครับเดี๋ยวมิตรก็โดนจับแบบนี้แหละครับตอนท้ายเรื่องนะครับ นี่ผมฉายให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้คงจะไม่มีโอกาสได้ฉายนะครับเพราะว่าเรามีภารกิจฟิล์มหนังร้อยม้วนหนังมิตรชัยบัญชาอีกหลายเรื่องนะครับที่กำลังเตรียมฉายเพราะว่ามีบทพากย์นะครับบางเรื่องก็กำลังจะแกะบทพากย์นะครับแต่วันนี้ลอยกระทงดูเป็นตัวอย่างเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ